สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่ได้พบกันมานานพอสมควรนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนของคุณพ่อนะครับ ในจังหวัดนครปฐมครับ ก็จากครั้งที่แล้วเรามาที่คลิปล่าสุดนะครับ ผมเข้ามาถางหญ้านะครับ ใช้ รถ แบ็คโฮนะครับ ทีนี้เราก็ระหว่างนั้นเนี่ยทุกๆเดือนผมก็จะเข้ามาเอาต้นไม้มาลงนะครับ เข้ามาตัดหญ้าโน่นนี่นั่นนะครับ มีอยู่ช่วงแล้งนะครับ เราก็ พยายามที่จะ เอาระบบน้ำมาวางนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาพอดีมันมีงานยุ่ง ด้วยนะครับ ก็เข้าเข้ามาบ้างอาทิตย์หนึ่งได้สักครั้งนะครับ สองครั้ง สองอาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยครับ ก็ดูแลมาตลอดจน ผ่านแล้งมาแล้วต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เจอฝน พอช่วงฝนนี้เราก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกถ้าจำไม่ผิดคือเราเริ่มตัดหญ้าประมาณมิถุนาใช่ไหมครับ กรกฎาสิงหานี่เริ่มมีฝนกันยาเริ่มมีฝนนะครับ แต่ว่าผมก็เข้ามาดูตลอดเวลา ถ้าไม่มีฝนเราก็เข้ามาตัดหญ้าเอาต้นไม้มาลงนะครับ เอาปอเทืองมาปลูกเอาดอกไม้ ที่คิดว่าพยายามจะอยากจะทำริมน้ำนะครับ ก็อาจจะมีอัปเดตให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีภาพเก่าๆก็จะเอามาให้ดูนะครับ จนช่วงตุลานี่มันเริ่มพีคคือน้ำมันเยอะครับ เอ่อจนประมาณคือจริงๆผมอาจจะเข้ามาเดือนละครั้งช่วงช่วงกันยาตุลามันไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยเอ่อ อาจจะไม่ได้มีความต่อเนื่องหญ้ามาเลยขึ้นเยอะมากนะครับ ก็ช่วงหนึ่งก็อาจจะแบบโอ้โหรู้สึกว่าตัดหญ้าไม่ไหวแล้วนะครับ จนสุดท้าย เอ่อเดือนตุลาเข้ามานี่ปรากฏว่าเข้ามาเจอน้ำท่วมครับ ช่วงเอ่อก่อนลอยวันลอยกระทงนะครับ ก็มาเจอน้ำท่วมก็ทำให้ เอ่อตัดหญ้าไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยนะครับ แล้วก็วันนี้เรากลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับวันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ คิดว่าน้ำจะเริ่มลงปรากฏก็ยังไม่ลงครับ น้ำมันยังท่วมอยู่ก็คือคือที่เราเนี่ยถนนเข้ามาถึงเนี่ยมันไม่ท่วมนะครับ แต่พอถึง ข้างหลังเนี่ยมันลงลงไปข้างล่างอยู่ริมน้ำเนี่ยมันมันจะต่ำกว่านิดหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ยกสูงนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำมันปิ่มๆอยู่ตรงไอ้คันนาทองคำของเราที่เรา คิดว่าจะปลูกต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็พยายามจะเดินไปถึง ริมน้ำก็คงไปไม่ถึงเพราะหญ้ามันสูงนะครับ ก็อย่างที่บอก สี่ห้าเดือนที่ผ่านมาผมก็เข้ามาตลอดมามาตัดหญ้าเพราะเราเราต้องการจะทำให้เป็นเอ่อ เรียกว่า การเกษตรแบบเอ่อใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ ออร์แกนิกอะครับ คือผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย ฉะนั้นก็คือจะใช้วิธีตัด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 ถมมันไปเรื่อยๆตัดถมมันไปเรื่อยๆ แล้ววันนี้ก็ เอ่อลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเอา เอ่ ลังกระดาษนะครับที่ก่อนหน้านี้ช่วง หยุดหยุดหยุดอยู่บ้านนี่ น้องสาวเขาก็ สั่งสั่งของมาตลอดนะครับมันก็มีลังกระดาษเยอะเราก็เลยเก็บเอาไว้นะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าลองเอา ลังกระดาษมาวางดูจริงๆก็มี มันมันมีวิธีเรื่องการป้องกันหญ้าอยู่แล้วนะครับก็ ในคลิปเดี๋ยวลองคลิกดูได้นะครับ ที่ผมทำเอาไว้ก็คือเหมือนเอาเอาลังกระดาษปูเอาไว้แต่นั้นมันคือทำสนามหญ้าอันนี้สนามจริงครับคืออยู่ในสวนเนี่ยหญ้ามันขึ้นรกมากเลยแล้วผมตัวคนเดียวใช้ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลังนะครับเราก็ต้องลุยกันไปนะครับเดี๋ยวก็พาเดินนะครับเมื่อกี้ไปเดินสำรวจแล้วนะครับ น้ำมันขึ้นมาต้นไม้ที่เราเคยซื้อมาเอาไว้นะครับก็ยังที่ลงไปไว้บ้างเนี่ยครับอย่างพวกต้นมะพร้าว น้ำหอมก็ยังโอเคอยู่นะครับยังขึ้น แล้วก็ยังมี ต้นกล้วย แถบนี้มันจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมมีเอากล้วยหอมมาลงเอาไว้บ้างแล้วก็จริงกล้วยหอมอยู่อยู่ริมน้ำก็มีแต่ว่าวันนี้เดินไปไม่ถึงนะครับหญ้ามันขึ้นสูงแล้วก็น้ำมันขึ้นด้วย นะครับก็เลยไม่สามารถเอา พาเพื่อนๆไปดู ริมน้ำได้นะครับ อากาศ อากาศค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินนะครับ วันนี้ก็มาแชร์นิดนึงเอ่อคือจริงๆเนี่ยที่แปลงนี้เนี่ยผมก็ยื่นเข้าโครงการไอ้ เกษตรทฤษฎีใหม่ของ ของเอ่อรัฐนะนะครับที่เขาทำโครงการ เอ่อ ช่วยงบโควิดนะครับที่เราก็ติดตามมานะครับก็เป็นที่น่าผิดหวังนะครับคือ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับไม่แน่ใจของเพื่อนๆที่ มีใครสมัครเข้าโครงการนี้บ้างหรือเปล่านะครับแต่พอดีใน ตำบลของผมเนี่ย แทบจะไม่มีใครสมัครเลยมันก็เลยเกิดปัญหา ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามที่เขาทำสมัครมาหลายๆครั้งนะครับก็ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะครับ เอ่อคือเป็นปัญหาคือซึ่งเป็นระบบราชการที่ เอ่อไม่รู้จะจะไปอธิบายยังไงนะครับคือคือแปลงผมกับแปลงน้องชายนะครับมีคนยื่นอยู่แค่สองคนในตำบลนี้นะครับครั้งแรกน้องชายไปลงข้อมูลผิดในคอมพิวเตอร์ก็เลยกลายเป็นว่าผมยื่นอยู่คนเดียวในในในตำบล ก็เลยปัดตกเพราะว่าโครงการนี้ต้องมี เกษตรกรสองคนขึ้นไปนะครับพอครั้งที่สองน้องชายยื่นครั้งที่หนึ่งผมตกผมก็ไม่ทราบเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้ง ก็เลยกลายเป็นว่าครั้งที่สอง เอ่อน้องชายยื่นผมตกนะครับ เอ่อผมไม่ได้ยื่นก็เลยน้องชายก็เลยตกตกโครงการอีก ก็เลยเข้ามายื่นครั้งที่สามนะครับผมกับน้องชายเราก็คุยกับโทรกับกับเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวมีสองคนละก็ยื่นเข้าไปให้นะครับ แล้วก็รอทางคณะกรรมการนะครับในโครงการเนี่ยเข้ามาพิจารณาปรากฏเกิดปัญหาอีกครับเพราะว่าตำบลนี้ไม่มีเจ้าไม่มีอาสาเกษตรสมัครเลยสักคนเดียวนะครับคือมีเกษตรกรสองคนคือผมกับน้องชายยื่นเข้าไปเราไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงนะครับแต่ว่าเราก็ยื่นเหมือนเป็นเกษตรกรทั่วไปนะครับก็อยากจะทำโครงการก็คือใช้งบโควิดนะมาพัฒนาพื้นที่นะครับเพราะว่าจริงๆโครงการนี้เนี่ย คนที่เขาร่วมโครงการได้เนี่ยก็คือเหมือนกับต้องห้ามต้องเซ็นสัญญานะครับห้ามทำอะไรบนที่แปลงนี้ก็คือเป็นยกยกเหมือนกับยกให้เป็นที่ ศึกษา ของเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งเราโอเคนะครับระยะที่หนึ่งเขาตั้ง condition ตั้งเงื่อนไขไว้เจ็ดปีนะครับตอนแรกที่บ้านก็บอกไม่อยากจะเอามาลงนะครับแต่ผมก็บอกว่าเนี่ยเราเราซื้อที่มาสามสิบปีเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราปล่อยน้ำท่วมไปหลายรอบแล้วนะครับวันนี้มีโครงการของรัฐบาลเราก็โอเคก็อยากจะเข้าร่วมนะครับแล้วก็ผมศึกษาเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับโคกหนองนานะครับก็เลยอยากจะลองทำดูให้มันเกิดเป็นจริงขึ้นมาด้วยเอ่อก็จริงๆโครงการนี้มันเอาเข้าเข้าโครงการแค่สามไร่เองนะครับ ตอนนี้ก็ยังเดือนพฤศจิกแล้วนะครับเอ่อผมเข้าใจว่ารัฐมนตรีอนุมัติ โครงการนี้มาตั้งแต่ เอ่อมิถุนากรกฎาแล้วนะครับก็ผ่านผ่านมาห้าเดือนกว่าละงบโควิดนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาใช้นะครับก็เอ่อฝากไปถึงคนในใน เอ่อ จะเรียกว่ารัฐบาลหรือฝากคนไปถึงรัฐนะครับถ้าดูอยู่นะครับยังไงก็ฝากพิจารณาหน่อยละกันนะครับก็โครงการดีๆผมก็อยากให้เกิดนะครับเราก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าเราไม่ใช่เป็นเกษตรกรตัวจริงแต่ผมคิดว่าเรามีที่ดินอยู่เนี่ยเอ่อ เราก็ไม่ใช่นายทุนด้วยนะครับเราก็ไม่อยากปล่อยรกร้างนะครับก็เนี่ยครับเข้ามาพยายามปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยเพราะว่ามันก็มีเรื่องของภาษีที่ดินนะครับที่เอ่อ รัฐบาลเขาออกออกนโยบายมาซึ่งสำหรับคนที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับที่บางทีไม่ใช่นายทุนนะครับเพราะว่าคุณพ่อก็ทำงานปกติ เอ่อเก็บเงินได้แกก็ไปซื้อที่เอาไว้นะครับตั้งแต่สมัยเอ่อยังมีกำลังนะครับผมยังเด็กๆอยู่คุณพ่อแกก็ซื้อที่เอาไว้ตอนนี้แต่คุณพ่ออายุเยอะละ เราก็เป็นทายาทเราก็เข้ามาดูแลแทนนะครับซึ่ง เอ่อตอนนี้มีหลานละนะครับวันนี้ผมปลูกอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองอยู่แล้วผมก็ปลูกให้หลานนะครับเพราะต้นไม้กว่ามันจะโตมันอีก ยี่สิบสามสิบ ปีอะครับผมปลูกไปก็ปลูกต้นเอ่อพวกไม้ยืนต้นกว่าจะมันจะใช้ได้อีกยี่สิบปีนะครับแต่อย่างกล้วยอย่างเงี้ยมันปีเดียวมันตัดได้หรือไม้ไม้ผล ทั่วไปนะครับอย่างน้อยก็ห้าปีเจ็ดปีนะครับวันนี้เราก็ต้องเริ่มทำละก็พยายามจะลอง ลองศึกษาแล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยนะครับก็อาศัยเป็นงานอดิเรกนะครับก็ สนุกสนุกนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขาดอีกนิดเดียวก็จะครบพันแล้วนะครับ ถ้าครบพันแล้วผมอีกหน่อยผมอาจจะไลฟ์สดได้นะครับ ก็เอ่อเรื่องได้เงินจากทาง YouTube ก็คงไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็เอ่อฝากกดกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็พบกันครับ สวัสดีครับ